ตอนที่สามร้อยสี่สิบหก ชื่อตอนว่าการขยายด้านหลังเขา หลังจากที่หลินเฟิงนึกย้อนกลับไปในใจว่าเมื่อตอนที่เขาได้รับสายเลือดจากสัตว์วิญญาณระดับสูง ซึ่งสัตว์วิญญาณในวันนั้นดูเหมือนว่าเลือดของปีศาจดำนั้นก็บังเอิญกระโดดเข้าใส่ต้นไม้ปีศาจด้วย นายควบคุมมันได้ไหม หลินเฟิงได้เอ่ยถามออกไป ได้ มันเหมาะกว่าต้นไม้ทองคำซะอีก ราวกับว่าข้าเกิดมาเพื่อสิ่งนี้ ต้นไม้ปีศาจที่กำลังถูกสัตว์วิญญาณมากมายปิดล้อมเอาไว้ มันได้รู้สึกตื่นเต้นขึ้นมา ก็ดี ถ้าเกิดมีอะไรผิดปกติก็รีบบอกกับฉัน หลินเฟิงได้กล่าวออกไป ขอรับ เจ้าหนวดได้กล่าวตอบกลับมา เมื่อมองออกไปยังสีดำๆของมัน หลินเฟิงก็มักจะเรียกมันว่า ปีศาจหนวด แต่ล่าสุดนี้เขาตั้งชื่อมันว่า ปีศาจน้อย ใช่แล้ว เสี่ยวกุ้ย สมองของหลินเฟิงนั้นเปรียบเสมือนกับกล้ามเนื้อชิ้นหนึ่ง มันเลยง่ายที่จะตั้งชื่ออะไรตรงๆ อย่างเช่น ชื่อของหมาป่านรกก็คือเสี่ยวเหย ส่วนสัตว์วิญญาณตัวอื่นนั้นไม่เป็นไร ดาบใดที่พวกมันไม่ได้รู้สึกอึดอัด หลินเฟิงก็ขี้เกียจเกินไปที่จะตั้งชื่อพวกมันเหมือนกัน เมื่อเร็วๆนี้ หลินเฟิงได้เห็นถึงสถานการณ์ของภูเขาโฮซาน ซึ่งดึงดูดสัตว์ต่างๆเข้ามามากขึ้นเรื่อยๆ หลินเฟิงจึงรู้สึกขึ้นมาอย่างช้าๆว่าภูเขาหลังบ้านของเขาน่าจะเล็กเกินไปแล้ว หลายครั้งที่พวกมันวิ่งไปมาและข่มขู่ผู้คน ความจริงของสถานการณ์นี้ หลินเฟิงวางแผนที่จะขยายป่า เพราะว่าเมื่อเร็วๆนี้ หลังจากที่หลินเฟิงติดตั้งลำดับห้าธาตุวิญญาณลึกลับนั้นเอาไว้ที่นั่น โดยเฉพาะเมื่อตอนที่เขาใช้หินวิญญาณศักดิ์สิทธิ์ทั้งห้าก้อน พลังวิญญาณที่แข็งแกร่งจากวงกลมนั้นก็ได้แปรสภาพกลายเป็นละอองออกมา ด้วยเหตุนี้จึงทำให้พลังวิญญาณในป่าเล็กๆแห่งนี้พันทะยานขึ้นสูง สี่ถึงห้า เท่า จนกล่าวได้ว่าพลังวิญญาณของป่าเล็กๆแห่งนี้เกือบจะเท่ากับป่าดึกดำบรรพ์ ดังนั้นเพียงแค่เดือนเดียว สัตว์วิญญาณที่เข้ามาที่นี่จึงเพิ่มมากขึ้นเป็นสองเท่า ตอนนี้มังกรดำได้ฝึกตน พวกมันที่รับรู้ถึงพลังที่แข็งแกร่งก็เหมือนไม่มีอะไรเลย เป็นเพียงพลังของหมีภูเขากับมังกรดำจึงไม่กล้าเข้ามา ในที่สุดเขาก็คิดอยู่สักพัก หลินเฟิงก็ตัดสินใจซื้อหมู่บ้านที่อยู่รอบๆในระยะ สามสิบ ไมล์ให้พวกเขาย้ายไปอยู่ที่อื่นและขยายป่าออกไปอีก ในเวลาต่อมาก็เป็นหนึ่งร้อยไมล์ หลินเฟิงคิดแล้วก็ทำเลย เขารีบโทรหาหวังหานและบอกในสิ่งที่เขาคิด หวังหานรีบต่อสายหาผู้จัดการอาวุโสของเขตในเมือง หรือแม้แต่ผู้นำในตัวจังหวัดต่อหน้าหลินเฟิง และบอกแผนการของหลินเฟิงแก่พวกเขา แน่นอนว่าคำพูดของหวังหานคือการลงทุนในที่ดิน ภายใต้ชื่อของการลงทุน เงินนั้นไม่ใช่ปัญหา ทั้งหมดคือทรัพย์สินของหลินเฟิง กำไรของบริษัทต่อเดือน เพียงพอที่จะซื้อที่ดินเป็นร้อยๆลี้ได้เลย อย่างไรก็ตาม สายสนทนาของหวังหานเพิ่งจะจบลงในไม่ช้า และผลลัพธ์ก็ออกมาในช่วงบ่าย เดิมทีคำพูดของหลินเฟิงคือการขยายออกไปประมาณสามสิบลี้ก่อน แล้วค่อยขยายออกไปเป็นหนึ่งร้อยลี้ภายหลัง ถึงอย่างนั้นหลินเฟิงก็รู้สึกประหลาดใจที่ได้รู้ว่ารัฐบาลท้องถิ่นได้สนับสนุนผืนดินหนึ่งร้อยลี้ให้พวกเขา และใช้หมู่บ้านเป็นศูนย์กลางเพื่อนับเป็นรัศมีหนึ่งร้อยลี้ ในยุคนี้มันเต็มไปด้วยขยะและสิ่งปฏิกูล หลินเฟิงเป็นผู้เชี่ยวชาญในการบำบัดและรักษาในสิ่งแวดล้อม ทำให้สิ่งแวดล้อมที่นี่ดีขึ้น ไม่ว่าใครก็อยากจะสนับสนุน ถ้าหลินเฟิงจะผสมความเห็นแก่ตัวเข้าไปบ้าง แต่สำหรับพวกเขาก็ถือว่ามีข้อดีมากกว่าข้อเสีย ที่จริงสิ่งที่หลินเฟิงไม่รู้ก็คือ เหตุผลที่ว่าทำไมถึงได้รับการยินยอมเร็วขนาดนี้ นั่นก็เป็นเพราะว่าคนที่หวังหันติดต่อนั้นเคยมีสายสัมพันธ์กับหลินเฟิงมาก่อน หลังจากที่หลินเฟิงยกระดับขึ้น พวกเขาก็ได้รับการยกระดับเช่นเดียวกัน แต่สิ่งที่หลินเฟิงต้องการทำก็คือทำให้ชาวบ้านพึงพอใจ หรืออาจจะกล่าวได้ว่าเงินก็ต้องถึงเช่นกัน ณ จุดนี้หลินเฟิงไม่กังวลเลย ตอนนี้เขาไม่มีอะไรเลยนอกจากเงินที่มีอยู่มากมาย จริงสิ เขามีเงินเยอะแยะมากมาย ดังนั้นงานนี้จึงใช้เวลาไม่นาน มีหมู่บ้านและเมืองหลายสิบแห่งในรัศมีร้อยลี้ และแต่ละหมู่บ้านก็มีหลายสิบครัวเรือน และเมืองต่างๆ ก็มีบ้านหลายร้อยครัวเรือน เฉลี่ยแล้วประมาณห้าสิบหรือหกสิบครัวเรือน หลินเฟิงไม่ได้คิดอะไร เขาขอให้ลู่ซื่อจี้คำนวณจำนวนที่ไม่รู้ หลินเฟิงประหลาดใจที่เมื่อคำนวณออกมาแล้ว มันเป็นมูลค่าหลายพันล้าน ยิ่งไปกว่านั้น มันไม่จำเป็นที่จะต้องทำอะไร เพราะผู้เฒ่าผู้แก่บางคนก็ต้องการชีวิตที่ดีกว่านี้ และจำเป็นต้องใช้เงินหนึ่งหรือสองล้านหยวน เพื่อที่จะย้ายออกไปจากบ้านหลังพังๆนี้ อย่างไรก็ตาม หลินเฟิงไม่กังวลในเรื่องนี้ เพราะจะมีคนมาจัดการเรื่องของพวกเขาอยู่แล้ว ไม่ถึงครึ่งเดือน โครงการใหญ่ก็สมบูรณ์แบบ และหลินเฟิงก็เริ่มรวบรวมขยะและน้ำเสียจากทุกๆที่ และสกัดออกมาเป็นน้ำยาเร่งการเจริญเติบโต และน้ำยาเร่งวิวัฒนาการจำนวนมาก และเริ่มใช้พวกมัน เริ่มปลูกต้นไม้วิญญาณ และผลไม้ต่างๆเต็มพื้นที่กว่านับร้อยไมล์ เป็นเพราะลำดับห้าธาตุรวมวิญญาณ สิ่งที่หลินเฟิงได้ปลูกจึงเติบโตขึ้นอย่างรวดเร็ว มันแตกราก และต้นอ่อนก็เติบโตขึ้นอย่างรวดเร็ว เป็นความจริงที่ว่าสถานที่เดิมนั้นได้ถูกหลินเฟิงทำการเปลี่ยนแปลงให้กลายเป็นสวนผลไม้ภายในครึ่งเดือน และหมู่บ้านต่างๆภายในหนึ่งร้อยไมล์ก็หายไปทั้งหมด และอีกหนึ่งเดือนผ่านไป เวลานี้มังกรดำได้สกัดส่วนสำคัญในสายเลือดของมังกรเขียวที่อยู่ภายในลำดับห้าธาตุรวมวิญญาณมาเป็นเวลาสองเดือนแล้ว ขณะที่สัตว์วิญญาณตัวอื่นก็จะเข้าไปในวงแหวนวิญญาณนี้เมื่อไหร่ก็ตามที่พวกมันมีเวลาว่าง ถึงอย่างนั้นก็มีเพียงสัตว์ต่อสู้ไม่กี่ตัวที่เข้าไปใกล้ที่นี่ได้ อย่างเช่นตัวแรกก็คือน้ำเขียวเท้าปุย ราชาหมาป่าสีขาว เจ้าหมาป่าขาวน้อย งูหลามสี หมีภูเขา และสัตว์ตัวอื่น นอกจากนั้นก็เป็นสัตว์ต่อสู้ที่ทำพันธสัญญากับหลินเฟิง สัตว์วิญญาณตัวอื่นที่อยู่ห่างออกไปประมาณร้อยเมตร ภายในสองเดือน สัตว์วิญญาณที่อยู่ในบริเวณนี้ก็เกิดการเปลี่ยนแปลงอย่างมาก ต้นไม้ปีศาจระดับเอสตอนนี้ได้กลายมาเป็นปีศาจหนวดสีดำหรือในชื่อปีศาจน้อย เดิมทีมันอยู่ที่ระดับเอสขั้นกลาง และตอนนี้มันได้อยู่ในระดับเอสขั้นสูงสุดในเวลาสั้นๆ มังกรแสงที่อยู่ลำดับสูงก็บรรลุไปถึงระดับเอสขั้นต้น และมังกรดำที่อยู่ในระดับ เอส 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 ขั้นต้น มันก็รวบรวมพลังวิญญาณ และกำลังสกัดส่วนสำคัญที่อยู่ในเลือดของมังกรเขียว ซึ่งจะทำให้พลังของมันเพิ่มขึ้นอย่างยิ่ง และแข็งแกร่งมากขึ้นไปอีก นอกจากนี้สัตว์โบราณตัวอื่น อย่างสิงโตทองคำเก้าหัว งูมังกรละอองดาว และยูนิคอร์นน้ำก็มาถึงระดับ เอ ขั้นสูงสุดกันแล้ว ซึ่งทำให้หลินเฟิงประหลาดใจเป็นอย่างมาก อย่างไรก็ตาม สิ่งที่ทำให้หลินเฟิงสงสัยก็คือ การทะลวงผ่านของสุนัขนรกเซียวเหย ที่ไม่ยอมกระเตื้องขึ้นเลยสักนิดตั้งนานแล้ว เซียวเหยเป็นสัตว์ต่อสู้ตัวแรกของหลินเฟิง มันเคยเป็นแค่หมาธรรมดา ตอนนี้มันอยู่ระดับ เอ ขั้นสูงสุด อย่างไรก็ตาม ดูเหมือนว่านี่คงจะเป็นระดับสุดท้ายของเซียวเหย ระดับของมันเลยไม่เพิ่มขึ้นมาอีกเลย ถึงอย่างนั้นหลินเฟิงก็ไม่ได้สนใจ เขาคิดว่าเร็วๆนี้ เขาน่าจะสามารถบรรลุระดับ เอ ขั้นสูงสุด และมาถึงระดับ เอส ได้ เพราะว่าสัตว์โบราณทั้งสามตัว โดยวิธีนั้นการบำเพ็ญของหลินเฟิงก็จะเป็นไปตามธรรมชาติของระดับ เอ สูงสุด เมื่อหลินเฟิงเสร็จงาน โทรศัพท์ของเขาก็ดังขึ้น หวังหานได้โทรมา หลินเฟิงจึงได้รับสาย พี่เฟิง ฉันขอลางานสักอาทิตย์สิ เสียงของเขาพลันดังออกมาจากปลายสาย เมื่อได้ยินแบบนั้น หลินเฟิงก็ตกตะลึง หวังหานขอลางานหนึ่งสัปดาห์งั้นหรือ ดังนั้นหลินเฟิงจึงรีบถามออกไปอย่างรวดเร็ว มันเกิดอะไรขึ้น ทำไมถึงได้ขอลาในระยะยาวอย่างนั้น คือว่าซื่อจี้กับฉันกำลังจะแต่งงานน่ะ